ยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี กับสุดยอดหมอลำร่วมสมัยหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
หมอลำใจเกินร้อยมาแล้วครับ
เต็มวงเต็มโชว์สุดอลังการด้วยเวทีชุดใหญ่สวยงามแสงสีเสียงตระการตาพร้อมทีมงานคุณภาพกว่า300 ชีวิต
มาแล้วเด้อ
วันที่ 27 ธันวาคม 2567 นี้พบกันที่บ้านหนอง
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
คูตำบลคาละแมะอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
หมอลำใจเกินร้อยครับ
เอาเสียงลำขับกล่อมแผ่นดินผสานเสียงพิณจากดินแดนอีสานแสงสีเสียงสุดอลังการสร้างสรรค์ผลงานสืบสานวัฒนธรรม
พบกับการแสดงโชว์เต็มวงสุดยิ่งใหญ่เต็มรูปแบบพบกับพระเอกหนุ่มหล่อนางเอกดาวรุ่งสาวสวยมากมายที่จะมามอบความสุขความบันเทิงให้กับทุกท่านพร้อมบทเพลงสุดฮิตมากมายฟังกันเพลินๆม่วนกันมันเสด็จสอดแจ้ง
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
ติดต่อแผงขายของโทร 065-975-4801 อย่าลืมส่งท้ายปี
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
2567 นี้กับคณะหมอลำขวัญใจประชาชนคณะหมอลำคนรุ่นใหม่หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย
แห่งงามไอขอติดตามTikTok IG เจ้าได้บ่ อัพ story เพราะอายได้เบิ่งบ่อยๆได้บ่ ลงมักเจ้าหลายจักคนเอียงมางามกะดอสั่งเป็นคักนอ
วันที่ 27 ธันวาคม
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
2567 นี้เที่ยวช็อปชมสินค้าราคาถูกมากมายภายในงาน
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องเลยเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอ้ายมา
ตัวอย่างสปอตจาก
บ้าน
สำหรับเด็กๆสนุกสนานกับเครื่องเล่นชิงช้าม้าหมุนพบกันที่บ้านหนองขู่ตำบลคาละแมะอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ห้ามพลาดนะครับ
ห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
พบกับการแสดงโชว์เต็มวงสุดยิ่งใหญ่เต็มรูป
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
แบบพบกับพระเอกหนุ่มหล่อนางเอกดาวรุ่งสาวสวยมากมายที่จะมามอบความสุขความบันเทิงให้กับทุกท่านพร้อมบทเพลงสุดฮิตมากมายฟังกันเพลินๆม่วนกันมันเสด็จสอดแจ้ง
มาฮอดปีที่เก้าของหมอลำใจเกินร้อยแล้ว ตุ่มโฮมพี่น้องมิตรหมอแค้นแฟนหมอลำมือ
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
นี้ ทั้งเพจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยครับ
เสียงลำขับกล่อมแผ่นดินผสานเสียงพิณจากดินแดนอีสานแสงสีเสียงสุดอลังการ
อย่าลืมส่งท้ายปี
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
2567 นี้กับคณะหมอลำขวัญใจประชาชนคณะหมอลำคนรุ่นใหม่หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย
เราต้องก้าวไป ก้าวด้วยหัวใจ เกินร้อย
วันที่ 27 ธันวาคม 2567 นี้เที่ยวช็อปชมสินค้าราคาถูกมากมายภายในงาน
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
ตัวจริงอันน่ากลัวมากออกลายมาเลยหลอกลายให้เห็น
สำหรับเด็กๆสนุกสนานกับเครื่องเล่นชิงช้าม้าหมุนพบกันที่บ้านหนองขู่ตำบลคาละแมะอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ห้ามพลาดนะคร
ตัวอัย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง
บ
My Heart Studio
ก้าวด้วยหัวใจ เกินร้อย